ครับวันนี้ จะพาไปชม เครื่องฉายภาพยนตร์เก่าๆ ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเกิดไม่ทันและก็อาจจะ ไม่เคยเห็นนะครับ เครื่องฉายภาพยนตร์เก่าๆ ซึ่งวันนี้มานั่ง ทานกาแฟที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เห็นก็เลย ถ่ายมาฝาก FC นะครับ อันนี้นะครับ เก่ามากนะครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่สิบปี น่าจะเกิน 30 น่าจะเกิน 50 ปี ก็หลายท่าน เห็นแล้วถ้าจำรุ่นนี้ได้ก็ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ของเก่าๆที่อยู่ ตรงนี้ก็มาให้ เห็นได้ชมนะครับนาฬิกาเก่าๆ มุมนี้เป็นมุมที่ชอบมากนะครับ ก็ฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ